ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะ ฉีดน้ำควายนะฮะ ล้าง ตนล้างตัวให้เพื่อนเนี่ย วันหนึ่งนั่นไปนอนเกียร์ขี้ตมมากครับผม เนี่ย ลาวทองหนึ่งตัวแหละเนี่ยน้องลาวทองลูกพ่อคำก้อน แล้วก็แม่มาลัย อ่าแม่มาลัย อันนี้แม่ แม่ลำดวน แม่ลำดวนนะฮะเนี่ย เป็นแม่ของลาวทองนะ <laughs> สูงจะเท่าแม่แล้ว อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวลูกอีกหน่อยเดียวก็เท่าแม่แล้ว อืม มักเล่นน้ำนะครับสาวเนี่ยสาวน้อย ครับผม ได้ลาบได้ไล่ที่ดีครับผมอืมควายลูกผสมนี่ ยอมรับเพิ่นเลยครับผม ยอมรับเพิ่นเลยยอมรับในโตคำก่อนเลยครับผม ได้ลาบได้ไล่คือคือ คืออยู่ครับผม คืออยู่ อันเป็นแบบนี้ผมโอเคเลย อ่ารุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง สิออกมาทรงนี้นะฮะอันนี้ควายแปดเดือนนึงได้ครับเนี่ย เดี๋ยว ให้พันธุกรรมมันจัดการของมันเองครับมันก็สิใหญ่ตามพันธุกรรมของมัน นะครับ รุ่น เอฟ หนึ่ง ก็สิเป็นทรงนี้ครับควาย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยรุ่นนี้ใหญ่ขึ้น พอสิ ผสมได้ผมก็หาน้ำเชื้อ ของงามๆที่ผมมักที่เป็นควายไทยนะครับ เอามาผสม กับ ลูกๆของคำก่อนนะฮะ เป็นที่มักเล่นน้ำนะ เย็นเด้ <laughs> ฉีดน้ำฉีดน้ำอ้าวว่าไง ว่าไงเราอ่ะ พอไปยัง อ่ะล้างหน่อย ฮะล้างหน่อยดิ ล้างหน่อยดิ เอาอีกไหม <laughs> บ่ยอมครับบ่ยอม ฉีดอันนี้แม่เพิ่นเด้อครับเด้อ นี่แม่เพิ่นแม่ลำดวน ของแก่แล้วครับ ท้องแปดเดือนละ สองเดือนจะได้เบิ้งนะครับ ก็จะได้น้อง ลาวทองอีกตัวหนึ่ง แม่นี่ให้ลูกดีดีครับผม ไปเตี้ยๆหน่อยๆ ครับผม ก่อนผสมเลย อันนี้แม่ใหญ่ก็มูครับแม่มาลัยแม่มาลัย มาลัยใจดำ แม่มาลัยใจดำดื้อ ดื้อดื้อ โดนไม้เรียว นั่นแม่มะลินะฮะ ส่วนข้างในพุ่นครับ พุ่นโตพุ่นครับพุ่น แม่จำปาเห็นบ่ครับพุ่นนะ ที่แดดซองถือเพิ่นอยู่นั่นนะโอ้ตัวนั้นงามหลายครับ ควายไทยมูลาครับ แต่การถูกข้ามกรผสมเรียบร้อยแล้วครับผม ออกมาก็สิเป็นควายสามสายเลือด อ้าวพี่น้อง เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้วฉีดน้ำสบายใจ โอเคครับฉีดน้ำควาย ยามมื้อแลง ครับผม ทำความสะอาดจักหน่อยแน่ ได้ นอนสบายดี ส่วนคำก่อนเล่มหญ้าอยู่ทั้งพุ่นเด้อครับพุ่นนะ เล่มหญ้าอยู่พูนคำก่อน จักหน่อยพุ่นละผมยังค่อยสิเก็บ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ